สวัสดีครับ กลับมาพบอีกครั้งหนึ่งครับในช่อง Free Mind นะครับ วันนี้ก็เป็นซีรีส์ของไสยศาสตร์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ต่อนะครับ ก็จะพูดถึงเรื่องเอ่อ <laughs> จำหัวข้อไม่ได้ พุทธคุณจริงๆใช้ไล่ผีไม่ได้ ที่ใช้ไล่ได้ก็คือตบะทั้งนั้นเลยนะ โอเคนะ จะพูดถึงเรื่องพวกวัตถุมงคลอะไรทั้งหลายนะครับ ที่ห้อยๆกันกันผีนะ อ่า อันเนี้ยไม่ใช่พุทธคุณนะครับ ที่ทำพิธีปลุกเสกอะไรกันแล้วแต่เป็นพวกตบะ เป็นพวกคาถาอาคมนะครับ อาจจะเป็นคาถาดีก็เป็นเหมือนมนต์ขาวนะแต่ไม่ใช่พุทธคุณ พุทธคุณไม่ได้ไล่ผีนะครับ พุทธคุณเนี่ยคลายให้ นะจบให้คลายให้ คลายจากความหลงความทุกข์ให้นะครับอันนี้เรียกพุทธคุณ เข้าใจไหมแต่ที่ไล่ผีไปไกลเนี่ยตบะ <laughs> เข้าใจผิดนะครับ คือพวกพวกเล่นของหลาย หมอผีร่างทรงอะไรทั้งหลายเนี่ยชอบอ้าง ชอบอ้างพุทธคุณหาเหวอะไรเนี่ย แล้วก็บางทีก็ใช้ ใช้เรียกว่า ไอ้นำหน้าคาถาเขาอะนะ นะโมอะไรเนี่ยนะทำให้ดูเหมือนโอ้มีพุทธองค์ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวพุทธองค์ <laughs> นะมันเรื่องมันเหมือนเอาเอามานำหน้าเฉยนะ เออจริงเนื้อหาจริงมันคือตมันคือตบะ ตบะก็คืออยู่ในคาถาอยู่ใน เวทมนต์อยู่ในคุณไสยทั้งหมดนะครับ นั่นคือพวกที่ ใช้คาถาคมเวทมนต์ทั้งหลายเนี่ยมันต้องฝึกนั่งสมาธิอย่างเยอะเลย นะพอจิตมันมีกำลังขึ้นมาปุ๊บเนี่ย เวลาพูดอะไรใช้ ใช้ตบะ กำหนดลงไปพร้อมกับคำพูด มันจะกลายเป็นการบังคับ ทางทิพย์เลยนะครับทางทิพย์เลย อย่างสะกดวิญญาณเนี่ย ก็เหมือนกับในในทิพย์คือเอาเหมือนโซ่ไปล่ามไว้ ด้วยคนคนนั้นนะคาถานั้นนะ ผูกกับจิตดวงจิตของคนทำ เข้าใจไหมมันคือเขาจะสั่งอะไรก็ต้องทำ ไม่งั้นก็จะโดน ทำให้เจ็บปวดทรมานนี่เรียกตบะนะครับ นะการที่อัดอะไรลงไปอยู่ใน พระเครื่องทั้งหลายเกจิทั้งหลายเนี่ยตบะนั้นนะครับ นะพุทธคุณไม่มี พุทธคุณนี้คือคลายให้อย่างเดียวนะครับที่คลี่คลายสว่างไสว นะ อย่างการโพล่งเนี่ยคือพุทธคุณนะพุทธคุณ คือคลี่คลายสว่างไสวให้สัตว์โลกไม่ว่าจะหมู่หนึ่งเหล่าใดก็ตาม นะแต่พวกภาคมืดภาคมารจะไม่ชอบเพราะว่าภาคมืดภาคมารเนี่ยอาศัยตบะ ในการก่อกรรมทำเข็ญ ทีนี้คือพอใช้ตบะเนี่ย นะฮะ พอเจออานุภาพเข้าไป มันคลายออก ตบะมันอ่อนตัวลงสลายตัวไปนะครับ พวกนี้จะไม่ชอบเพราะมันทำให้ควบคุมไม่ได้นะครับ นั่นคือมันก็เลยไม่ชอบพุทธองค์ เข้าใจไหมไม่ชอบพุทธคุณนะครับ แต่ในนี้คือ พระเครื่องทั้งหลายที่ห้อยอ่ะ ครูบาอาจารย์บางท่านก็ตบะแก่กล้ากว่าไอ้พวกนั้นนะครับ แล้วพอห้อยไปปุ๊บก็กันได้ กันได้แต่ว่าถามว่าคลายให้ไหมไม่ได้คลายให้นะครับ สังเกตเลยว่าพอคุณเอาออกปุ๊บก็โดนใช่ไหมอืม นะครับ แต่ถ้าคุณโพล่งเนี่ยไปตรงไหนก็คลาย นะ ต้องขยันหน่อยนะไม่ใช่อยู่กับตัวเองเยอะ อยู่ตัวเองเยอะก็โดนสะกดง่ายโดนแกล้งง่ายโดนซ้อนง่ายนะครับ อย่างนี้นะเออ นั่นคือต้องเข้าใจความแตกต่างตรงนี้นิดนึงนะครับจะได้ไม่เป็นหลง คือผมผมนี่ของผมของผมนี่ตั้งแต่เจอสัจธรรมคือผมไม่ห้อยพระเลยเลยเมื่อก่อนมีมีนะ มีห้อยแต่ว่าพอเจอสัจธรรมปุ๊บไม่เลยไม่มีเลย ไม่ต้องเลย <laughs> เพราะว่าการโพร่งคือพุทธคุณในตัวมันเองเลยนะครับ ส่วนการโพร่งจะเป็นอะไรยังไง อยากรู้ก็เข้าไปในช่องร่มโพธิธรรม นะครับนะผมก็สอนอยู่ที่นั่นแล้วก็ฟังเสียงหลวงพ่อไปด้วยก็ได้นะ ท่านก็สอนอยู่นะครับ โอเคจบแล้วนะเรื่องวันนี้เรื่องพุทธคุณไม่ใช่ มันไม่ได้ใช้ไล่ผีนะครับนะแต่ตบะเนี่ยที่ใช้ไล่ผีเนาะ เจอกันใหม่ตอนหน้านะครับสวัสดีครับ